อันนี้ข้าวจี่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
คือใส่ไข่ใช่ไหมคะ
ใส่ไข่
โอ้ น่าอร่อยจังเลย ขายยังไงคะ
ชิ้นละ 5 บาทจ้า
ค่ะ ทั้งหมดนี้
ชิ้นละ 20 บาทจ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้ย น่าอร่อย อันนี้ใส่ไข่แล้วก็ใส่เกลือเหรอคะ
ค่ะ
ใส่เกลือ
ใส่ไข่
แค่นั้นเองใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ทุกคนคะ เราจะซื้อข้าวจี่เมืองอุบลนะคะ ใช่ไหมคะป้า
ใช่ค่ะ
ป้าขายทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมง
มาแต่ตี 5 ถึง 2 โมง
ถึงบ่าย 2 หรือ 2 โมงเช้า
2 โมงเช้า
ก็หมด เออ ขายดี
ก็ไม่ถึง
เนาะ
ที่ก็โมงหนึ่งแล้วแต่
ทำง่ายๆ ขายเร็วมาก ขายทุกวัน โอ้โห สุดยอดเลย ต้องอร่อยแน่เลย ครั้งแรกที่ซื้อ ถ้าอร่อยเดี๋ยวมาซื้ออีกนะ
จ้ะ ขอบคุณจ้ะ
แฟนเขาชอบค่ะป้า
ค่ะ
แฟนเขาชอบ ชอบมาก
เที่ยวจะกลับแล้ว
ค่ะ เขาให้มาซื้อให้หน่อย หาซื้อให้หน่อย หนูขับรถวนไม่เจอ ไม่มี
คุณยายมาแต่ตี 5
ใช่ไหม ถนนนี่ถนนเส้นอะไรอ่ะ หน้าโลตัสเนาะ
หน้าโลตัส
ถนนชื่อว่าอะไรคะ
ถนนสมเด็จ
ถนน อ๋อ สมเด็จ ข้างโลตัสนี่เอง ทุกคนถ้าอยากกินข้าวจี่นะ ข้าวจี่ ไอ้ใส่โรยไข่เนาะ จุดหน้าโลตัสนะคะ คุณยายมาทุกวันนะคะ ตั้งแต่ตี 5 ยัน 2 โมง นี่ได้แล้ว ไปฝากคุณสามี ไปแล้วนะยาย โชคดีค่ะ ขอให้รวยๆ นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ ได้ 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 นี่รถหนูตาล โอเค ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาขายไก่ย่าง ไก่ย่างข้าวเหนียว ไก่ย่าง ข้าวเหนียวไม่ซื้อหรอก เดี๋ยวเข้ารถเลย